ฟังเลย
อึ๊บ ไหนล่ะพูดมุดไหม
โอ้โห
โอ้โห ป๊อดแบนไอ้พี่น้อง หลายแบนปักไง นี่
ป๊อด
จักมันบ่ จักครับลงทุนดีๆว่าโอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊แม่มึงหักไข่กูไก่ไข่หยิบกินหยิบกิน
กระแลนนี้ ดึงลงน้ำ ห่อนบ่ได้คือไก่กับปิ้งปลาออมกองไฟจ้ะเอ้ย ปิ้งปลา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อเจมส์
ครับ
เดี๋ยวครับพ่อแล้วครับ เมื่อนี้เขามีโอกาส
เก่าเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมครับมากินข้าวปลาเมื่อคืนนี้มาแล้ว ติดใจเลยบรรยากาศเลยถึงมาพาพี่พ่อน้องมาย่ำเย็นบัดนี้ มาบาดเหซี่เขาใส่จากเส้นพ่อเจม
อ่ะ
หาเส้นมื้อนี้ห่างกว่าเก่าบ่นี่ มาแล้ว มาวันนี้5 โมงเช้าพอดีพี่น้อง ว่าที่กินข้าวเที่ยง ใส่เฮา
ต้องไปเอาไต่ ไต่กันซ้ำไต่กันซ้ำ
พอดีทีมงานเฮาสิมาก็เลย ผมก็เลยลงมาก่อนครับกับพ่อเตรียม หากินข้าวเที่ยง
เอานั่นก็ได้
พาพ่อเตรียมทีมงานเฮาสิมา กูไก่ก็สิมา โทรบอกแล้วครับรถตามกฎมาครับ
ฟัง เอา กระแตเดี๋ยวฟังเลย
โอ้ย
แมนไม่ได้น้ำหัน
น้ำหันไว้เด้
แมนครับ
มันเป็นบันไดน้ำหัน
รถบ่ได้นี่ หมุนอุ้ยคุยเลยเท่า
<laughs>
ดัง10 เส้น
น้ำหันดีกว่าน้ำไผ่ปลาเนาะ
หนัก
หนักคือกัน
ซ้ำกันนะครับ คือกันเลยล่ะ
คือกันเลยที
แมน
ไปเลย คือบ่ป่าบ่จริงเลยเด้อ ยุกยุกยิกบ่เด้อได้รุ่นบ่เด้อฮะ
จำมันอยู่นี่
บูทู
ท่านได้จำอยู่
เอา
บ่ใครจำ
บ่ตามดอก
ดึงขึ้นมาเป็นมันยังขาดบ่ได้ก็เลย ปลามันบ่จำ
โอ้โห คืออยู่ได้ฮอดไม้ได้ฮอดป่าพี่น้อง อยู่ป่าโตงามนี่มันห่างแห่ห่าง
เขามุดกลางแดงหุ่นละน้ำหัน
ปลามันปลาแหหางมันคือแหที่แล้ว
พูดอ่ะโอ้ โห น้ำฟงใส่หน้ากล้องโอ้แม่นอีหลีขออนุญาตเซ็ตนะพี่น้อง ป่าฟงใส่ ติดไล่ตา จัง
มึงเฮ็ดดีไปเต็ม
ดีแล้ว ไปนอดไปนอดไป
บ่ได้แซวนอนแล้วอัดเข้าไปแล้วก็ย่างเหี้ยแล้วก็ติงไว้เดี๋ยวกูลงจัดการเอง
โอ้
ติงไว้เดี๋ยวมันดินเอง
ดึงเจออกจากแหเพิ่นก่อนพี่น้อง ฮึบ
ติงแหไว้
พี่น้อง ผมซื้อว่าไม้ของแล้วล่ะสิได้ลงแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยว ของไม้กับเพิ่นมุดลงไปแล้ว เป็นได้พ่อ คือบ่ เป้าทุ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  โอ้เข้าไปใกล้กันบ่ได้พี่น้อง เอ๊ะมึง
เดี๋ยว โอ้ยแหมัน
เดี๋ยว ป๊าด เป็นโลที่พอเต็มนี่
ว้ายพูดแล้ว
ป๊าดปลาตะเพียนไงพี่น้อง โอ้โอ้โอ้คือหักหางมันสิดินโอ้ โอ้โถโถโถฉากนี่ไหม โลครัว เป็นไง
เว้ยเต็มปล่อย แหลงมาปลาหาคอเนาะ
ปลาคอดิ
ท่านบ่
ไป
โอ้มีปลาคออีกพี่น้องโอ้อยากลงได้ว่าขันมีคนถือกล้องใช่ไหม
ปล่อยอันแหนี่ไหมมันเพิ่งไหม
เดี๋ยวนะปัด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 
เดี๋ยวจะพ่อ ปลดออกปลาก่อน
มาปลดปากก่อนปลดปากก่อน
ปลดปลาออก
ยายมันลงน้ำต่อเหียสิลงน้ำอีกพี่น้อง
บอกกันลงมาย่านนั้น มาเหยียบแหใส่อันหินนะครับ
โอ้ครับครับ
หินมันคม
โอ้ คู่ไก่เห็นนี่ตาที่ตลาดเนี่ยมาหอดแล้วคู่ไก่ห้องเบิกเบิกแล้ว โซโซไฟเต็มป๊อด หลายแบนบักไง นี่แม่งสุดยอดครับพี่น้องสุดยอด เอา
รักษาเด้อบัด
โอ้รักษาเท่าชีวิต <laughs>
โอ้บังไอเดีย
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้ยเดียดโอ้ยเรียงเนี่ยบังเจ้า โอ้ยนี่มันออกเลย เนี่ยปล่อยไป
มาแล้ว
โอ้ลุ้นกันดิพี่น้องเพิ่นว่าพ่อปากคอว่าซั่น
ของไหน
มาแล้ว
ของนี้ปะ
ทันบ่เนาะว่าซั่นแล้วว่า สุดยอดเลยสุดยอดเลยปลาตะเพียนเนี่ยอู้พี่น้องเลย งาบงาบอยู่ สดสดครับสดสดครับ
<laughs> สดคักบ่
โอ้สดคักแล้วครับ ปากงาบงาบเลยสดคักอีหลี
พี่ทางนอกเลย
เดี๋ยวให้
ครับโอ้โห ยอดเลยครับสุดยอดแล้วโอ้ งาบงาบเลยสุดยอดเลย เออ คักอีหลีวะ สมราคาเลยบัดนี้ สมราคาเลยครับโอ้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง
แล้วมาห้องหา
สุดยอดเลย
ฮะ
คุณบ่เห็นบ่เห็นเลย
คุ้มแล้วบ่
บ่เห็นปลาข้อหลุดแล้วพี่น้อง
บ่เห็นก็ไป
บ่เป็นหยังครับได้ปลาตัวนี้แล้วโอ้บักกระเพี้ยนหางแดง
หางแดงหาง
เดี๋ยว
โอ้
อยู่ดีๆกันนะ
สุดยอดเลย
แล้วนั่นอีกคอ
โอ้ตะเพียนนี่ก็สุดยอดแล้วครับปลาคอบ่เป็นหยังครับ คุ้มค่าเลยครับนี่
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย โอ้ผมรุ่นฉี่แตกขึ้นกันแล้วครับ
โอ้ต่ำแดง
บ่เคยพอได้รุ่นนี่
คอมัน
จะรุ่นทั้งสั่นเลยงามๆ
นี่จะรุ่นบักกิโลเลยครับบอส
จะผมไงเลยว่า
โอ้ออดซ้อนออดซ้อนพี่น้อง โอ้ โลอยู่เลยครับ
โลกลัว ตาสม
โลกวัวครับโอ้ยงาบงาบเลย
กู้ไก่เนี่ยมาเห็นเนี่ยโอ้
พอเต็ม ผู้ไก่นี่
บ่ได้เห็นหน้ากันรุดละ
ห้องโหโผปีกแล้วว่างันห้องมาแล้ว แสดงว่าทักทายว่ามาแล้ว
อืม
พี่น้องรุ่นกันต่อ พอเตรียมสางแหก่อน เดี๋ยวไปว่านอีกบัดนี้ก็
ฟังเลย
อึ๊บ
เป็นแหว ของนี้แล้ว
ของแล้ว
อ๋อพวกเขาห้องนี้จะคือจังซี่เนาะ นั่นแหละเขาห้องมา
ของเนี้ย ค่อยเป็น
อะไรเขาห้องไว้จังซี่เนาะ
เป็นได้พอเต็ม
เดี๋ยวรุ่นกันบานนี่ เอา
เห็นหรอโอ้มุดไหม
โอ้โอ้โห
โอ้โห ป๊อดแบนปลาข้าวปลาข้าว ไอ้พี่น้อง ปลาขาวมองอีกเลย
ก็มอง
แม่งโอ้
เข้าก็มี
ผัดของไม่มีสิทธิ์รุ่นปลายังครับนั่น ปลาอีสบดิ
ขาวใช่
แม่น
เอาปลาอีสบหน่อยโอ้อยากเห็นแต่ปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าวปลาอีตะเพียนปลาเอาเขาฟังก่อนพ่อ
อีศพหน่อยอีศพหน่อย
เอาเต็ม
แม่ ปลาข้าวครับปลาข้าวปลาข้าวงาม
ยกขึ้นดูเต็มยกขึ้นฝาน้ำดู
เดี๋ยวครับโอ้ย
ยก
ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเลย
ยกหัวแห้งขึ้นสูง
นี่ปลาขาวตะเพียน นี่ตะเพียนตัวหนึ่ง โอ้
ยกหัวแห้งขึ้น
เดี๋ ยวกูจะไปง่อยให้มึงสัก
โอ้ยมาเผาท้อนี่ดินนุ่งยกอยู่นี่
เดี๋ยวพ่อสายน้ำเหี้ยวนะ
น้ำมันไหล น้ำมันไหลครับ
โอ้ โอ้ผมกับชิลงคือกันแล้ววะรุ่นปลาตัวนี้ก่อนนี่
ลงมาให้มันดีดเหี้ยขึ้นก้อนให้น้ำซะ
หนึ่งสองอึบ ป๊อดพี่น้องเอ้ย ถ่ายคักๆก่อนนะวะให้พี่น้องมาเบิ่งกันนะ ปลาข้าวพี่น้องปลาข้าวป๊อด นี่ดินยับครับ
โอ้หันบ่ยกอันโล
ปลาข้าวงามตัวนี้ ถูกพร้อมงามโอ้ โอ้โถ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 
ว่าอะไร
คุ้มค่าหมดครับพี่น้องของกับคุ้มค่า นี่ปลาขาวม่วง ปลาเพี้ยนครับ งาบงาบเลย เอา พอเตรียมมาโปดบาด
เดี๋ยว
ว่าจะเดียวเถอะ รุ่นชีแตกคือกันได้นี่
โอ้ที่นี่ล่ะ
โอ้เพิ่น ป่าเขาแห่เพิ่นอุ่นใจครับผมก็อุ่นใจพี่น้อง โอ้เขาทาอยู่ มึงดูครับ รับผิดชอบเด้อ ปลดดีๆ
เท่าชีวิตตัว
เท่าชีวิต ปาดคู่ไก่มากเลยคักเนาะโชว์โชว์ สุดยอดเลยครับปลาขาว ปลาตะเพียนครับโอ้ย ไปปล่อยลงไป นี่ครับ นี่ปลาขาวมันปะ
แม่น นี่กินปลาข้าวที่บ้านนี่
โอ้ขาวขาวขาว
โอ้ ก้อยแล้วนี่
ก้อยเหรอแม่นปะ
แม่
เดี๋ยวมือคุกมาแล้วมือนี้ว่ายังยาก
โอ้ กุ๊กบ่ต้องห่วงเลย
ก้อย
กุกก็มาแล้ว
ตะเพียนป้าน้ำ
เฉียบเข้ามาบ่ต้องห่วงเลย
ก้อยปลาข้าวนะครับ
กำดีๆเด้อห้องมันห้องกับเปลี่ยนดิ
ก้อยใส่กับหมดแดง
ห่วย
<laughs> โอ้ครับตัวพร้อมงามเลยครับรุ่นนี้
ความงาม
สุดยอดพอเต็ม
ก้อยที่บัดนี้
ก้อยแล้วไปบัดนี้เขาเปิดให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้สรุปเฮา เห็นดู โอ้กะสิคักอยู่ พูดอ่ะ พูดอ่ะเพี้ยน พูดนะครับ โอ้สุดยอดเลยถือว่าหมานนะพี่น้อง บ่กี่ชั่วโมง นี่ป่านวลจันทร์ที่มันบ่
แม่น
แม่น
โอ้ ดู นี่ละฉากนี่ละผมเปิดกล้องประทันพี่น้องเปิดกล้องกับบ่ติด พูดอ่ะ โอ้ตะเพียนเฮียเฮีย โอ้ถือว่าสุดยอดเลยครับ พูดอ่ะมีตัวใหญ่ป้าดเอาตะเพียนตัวนั้นมาเบิ่ง อ๋อ เนี่ยตะบอกเพียนใหญ่ไหม ป้าดมีคากันไปพี่น้องเพีย เพียนบักกิโล แล้วก็มูบักนี่กับบักเครื่องโล โอ้ถือว่าสุดยอดไปอีกกำ
ตัวน้อยมัน
พี่น้อง โอ้
พอใจเลยเห็นบ่
พอใจเลยพอใจเลยเฮา
เดี๋ยวพี่น้องได้บ่หมานบ่ ปอด
ว้าย สักมานบ่มานแล้วครับว่าอยากพาครับตัวนี้ครับ
บ่เข้าติน่ะ
อันนี้ข้าวครับนี่ข้าว
โอ้ ย เมื่อคืนพอเต็มกูพาจับเดี๋ยวนี้ปะ
เขาสิเฮ็ดหยังกิน คู่ไก่กำลังคั่วอยู่หมู่หนึงพุ่น
ตะเพียนตัวเป็นโลจ้ะ
โอ้ยโลครับ
ผู้ไก่กับมาหอแล้วกับเมียผู้ไก่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังกินเนาะจ้า
ทำหน้าที่ก้อยครับก้อยใส่ไข่มดแดง
ทำหน้าที่ พ่อครัว
ก้อยใส่มดแดงมาสั่นคู่ไก่ว่า
ก้อยใส่มดแดงครับ
เข้ากลางน้ำเลยจ้ะ
สวัสดีครับ
เหตุการณ์น้ำแล้วบรรยากาศสุดยอดอีหลีเด็ด
FC สู่ผู้สู่คนครับ หลังจากเขาได้มาแล้วกัน
เห็ดใส่หัวเรือเนาะ
หลังจากเขาได้มาแล้วกัน
อันนี้ปลาหยังจ้ะนี่
ไปคน
ปลาหยังปลาเต็ม
อันนี้ปลา
ตัวนี้เขาเรียกปลาอะไร
นวลจันทร์
พระจันทร์
นวลจันทร์ ดูครับ
อันเขาก่อยเป็นตอนใหญ่ๆเลยบอกผู้ไง
แม่นครับว่าสิหั่นเลยครับ ซอยจูก็ได้ก็สิซอยอยู่เด้นี่
เอาตัวจัดไปตัวเนาะ
เขามีเชฟมานำบ่ต้องห่วง
ต้องย่านหยัง
เดี๋ยว ทีมงานเขากำลังสิมาอีก
สองสาวก็เล่นน้ำเล่น สองสาวหวัดดีหน่อยสอง
ลูกสาวก็เลยนำบรรยากาศ
สวัสดีสวัสดีก่อน
สาวอ่ะหวัดดีค่ะ
ดีใจหลายเดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้ว
เล่นมันหลายได้เล่นน้ำ
ฝานบางๆก็เลย
บางที
ปานบางๆเลยปะ
โอ้ย
มื้อหนึ่งเขาก็สิปิ้งเนาะ
มันหนึ่งปิ้งข้าเกลือนี่ละ
อ๋อก็ บ่แม่นนี่ล่ะฝานบางๆแล้วเฮาก็หมกไปขัวอีกอยู่
ก็ควรนะบ่หั่นดิบคือพ่อปอมแล้ววะ
บ่ จ้ะ
คือสิบ่สู้ดอกรุ่นนั้น
เฮาเฮ็ดอันนี้
ไอ้ขึ้นไปห้างมดแดงพี่น้อง เอามาลงมา ใส่ห่านเอาได้ผู้ไก่ใส่ห่าน ลงทุนดีๆว่าโอ้ตุ๊แม่มึงหังไข่คู่ไก่ ไข่โอ้ยเสียดายได้บาทเนี่ย เฮ็ดได้ละบาทเนี่ย เอานี่เปียวนั่นมาแม่นี่เปียวนั่นมา เอาสามนั่นมาละสามนั่นมาเร็วๆแต่ เบิ่ง
โอ้ยหมดกัด
เร็วๆเพื่อป๊าด ไข่หยิบกินหยิบกิน
ขึ้นมาขึ้นมาอาจารย์ ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
โอ้ บ่ มันบ่ได้ผู้ดาวหังพุ่น
มันดึงดินนะบ่
มันถึงดินเพียโอ้ยมาสาวเดี๋ยวกูไกล มือกองเลยพี่นี่หังนึง เพีย ใครกูไกลใคร เร็ว
โอ้สิสิ้นชีวิตแล้ว
โอ้ยเอาถือกล้องให้นะครับถือกล้องให้นะ หมดกัด
มึงอะไรหนี โอ้ยมาซอยกันด้วย
ถือกล้องให้นะโอ้ยบ่ไหวแล้ว
จ้าก็มาเฮ็ดหยังได้บาด
โอ้ย ตาย
หาเลี้ยงยากเด้บาดนี้
เอากางเกงเอากางเกง
โอ้ยดินดินดินถึกเนี่ยเต็มดิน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 ถึก
ดินดินปลาดิน
ตาย
เป็นไงครับ
โอ้ย เบิ่งเอารถสภาพ
โอ้พี่น้องปาด
มันกัดบ่ถึงมองนี่ติ
ปาดใคร
ใครไม่เขายาวเดี๋ยวบ่
หนีไปเก็บกินได้พุ่นล่ะ
ต้นกับมาว่าเราจะ
เอาพี่ตัวขึ้นไปไว้เถอะ
เอาดึงลงน้ำเนี่ย ดึงลงน้ำดึงลงน้ำ ดึงลงน้ำดึงลงน้ำ วันนี้เขาเกิดสิก้อย หนูอย่าไปใส่
อย่าเอามา
อย่าไปใส่ลำเรือลูก กว่าจะได้กินค้นสุกพอดีแหละ
เอาเสียได้บ่ปิ้งยังสี่บ่ใส่เหรียญยังสี่บ่
ปิ้ง
ใจ
ปิงโอ้มันอลังการเดียวปิงเลย
ปลาปิ้งค่ะ ปิ้งใส่แดนสีก็สุกบ่พอเต็ม
เอาเกลือโอบเลยเฮ้า โอ้ แม่มึงขั้นใจวะ
ป้าพี่น้องเบิ่งไข่ป้าด
ได้ฉากไม่ตกมาวะ
โอ้ยเบิ่ง ป้าเสียดายไข่เนาะ
โอ้ไปล้างน้ำกิน
<laughs> ล้างน้ำกิน วันนี้เฮาสิทำการปรุงแล้วมัน โอ้แก้วขอลองเด้อแก้ว
เดี๋ยวกรอบวะ
เรื่องคือเรื่องของเรื่องออกแต่นั้น ก้อยปลาได้กินฮอดก้อยไข่มดแดงน้ำกันพี่น้อง เอาเฮ็ดหยังนั่น
มันหูบ่แซ่บนี่
ห่อนบ่ได้คู่ไก่กับตนตะน้ำพี่น้อง
แมน โอ้หันเอาหมดแดงจัง ได้ไข่มดแดงได้อยู่ในป่านี่เด่น
ซิมไหม
เดี๋ยวสิชิมดู
ไปเลยคู่ไก่
อันไหนป้า เดี๋ยวสิชิมอยู่
เดี๋ยวผมสิหั่นหอมหั่นแล้วเด้อนี่
อันนี้
ในบ้านเขา
พอพอ
มีแต่ดิบอย่างเดียวเลย
พออ่อนคู่ไก่เอามาใส่อีก
หมดแดงเลยบาท
หมด
นี่อยู่ไหม ด้วยยังดีพอดีเลย
ซาตายซา ฟาด
ตัวนี้บ่ก้อยน้ำตัวสองตัวนี้
เอาไปปิ้ง
โอ้ย
ยังดีผลนะ
นี่เฮาบ่สับจ้ะมื้อนี้ เฮาก้อยแล้วเฮาก็สิบ่เฮาบ่ได้กินดิบเด้อจ้ะเฮาก้อยดิบเฮาสิไปเฮ็ดสุกเอา
แมน
ไอ้ผู้ไก่เราสินำอยู่เด้
ครับ
ปลาเต็มว่าสินำอยู่แม่นบ่
แค่ซิมซื้อ
เดี๋ยวเอาบ่คือบ่ไว้แท้
พอบ่ดีพอบ่ดี
ซิมเลยบ่
ซิบตัวซิบบ่เป็นหยังดอกซิบ
ขั้นได้หมดแดงมันมีแต่เต่าดิ
เนี่ย
ขาดเกลือคนนั้นเอาเกลือจังหน่อยนะ
ห้องหมดแดง
เนาะ
ไปเก็บที่มือกุ้งเนื้อว่ะ
อายุหนึ่งเอา
โอ้ไปหาพอดี
หมดแดงเขาว่าพอมันไข่ไหล มันได้ผสม
ให้โยมมาท่วมครับ ช่วงคิด
มันอย่ามันหวมลงน้ำนะมันยังดอก
โอ้ย
น้ำลายออก
ปลามาสิแม่ปลา หอม
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
นี่เอาข้าวคั่วมาอีกนิดนึง
พูดน่ะนิ่งพูดอ่ะเบิ้งหีปลาอยู่พูดอ่ะ แต่ละกลมซองกลมซองอย่าง
เอาไว้ใส่บุญนี่อันนี้มันเอามานำ
ข้าวคั่วอันที่มาน้ำของเขาเห็นบ่
อย่าห่อเขามาเห็นมัน บ่อย่าเอาเขามา
เอามาให้ลูกก็ซื้อได้ครับพอมันกินมันบ่กินไหมครับ บ่กินข้าวเช้าไหม
มากินปิ้งหนู
ใส่ไปเลย เดี๋ยวคนเจียวสิ
เดี๋ยวคนเจียวผม
กินกันดีเท่าไหร่เนาะ ห่างกันจะปีเหนียวคู่ไก่
สองครับ
ใครจะบอกหัวปีท้ายปี
จับอันนั้นให้แล้วนะมันสิเต็มออก
ปีซ้ำกันปีซ้ำ
โอ้ไหลคือคนวายดีพี่น้องจ้ะอันนี้กับ ปิ้งปลาโอ้ไก่สุกไปพอ
เย็นเย็นเย็น
ใจเย็นบ่ได้เด้มันหิวอ่ะ
เย็นตัว
ปลาพี่น้องเบิ่ง ปิ้งปลาอ้อมกองไฟ ปิ้งปลาอ้อมกองไฟจ้ะบ้าเอ้ย สุดยอดอีหลี พี่น้องบัดนี้
เดี๋ยว
ปิ้งปลา
ปิ้งถึงขวด
เฮ้ยปิ้งปลาแม่พ่อเต็ม
ทำไม
คือจัดคักจัดแน่แต่คู่ไก่กับควร
อันนั้นบ่พริกติเอาพริก
ปิ้งปลาข้าวปิ้งปลาตะเพียน ปิ้งปลากำ
ปิ้งปลาตัวละโลเนาะ
อันนี้ก็ข้าวสิขัวจ้ะขัวลาบขัวก้อย
ไม่เกี่ยว
คุณกำลังลอยน้ำใส่ไปปองหมด
คักแท้ตายครับ
ปลาตายตีนั่น
ปลาโดขีดเอาขาด
เอ้าไม่เลยดีครับน่ะ
บ่แล้ว
มันฟูแล้วมันฟูแล้ว
ปลาโดส่งอ้อยบ่ได้จัก10 โลเนาะปลาโดยฝากพี่ฝากน้องไป
โอ้ยหามันยังบ่ได้บ่ายแหงไง บ่าย มือนั่นได้กิโล
เล่นก็แบบเต็มโอ้ย
เฮ็ดให้ได้นะ
บ่ายนั่นบ่ายแหงไง บ่ายแค่นอก
ไม่เกี่ยว
ห่วยก็มันน้ำบกมันก็เป็นสบายอยู่ดิแหงไงก็ได้
โอ้ยไป
เอาปลาดูลอดข้างฟัง
เร็วเถอะหิวเขาแล้วบัดเนี่ย
ตัวบักใหญ่เนาะ แตกแต่ละตัวนั่นเป็นดงๆ
พี่น้องสุกเรียบร้อยจ้ะ มาเด้อกินข้าว อันนี้ก็ก้อยปลาอันนี้ก็ปิ้งปลาเด็กๆจะทานไข่ไหมเนี่ยเด็กๆเนี่ย
ไข่เย็บ
สงสัยเด็กๆจะไม่ทานไข่หรอก ปากแล่มาแล้วนั่นน่ะ
ไข่ปลา เปลี่ยนน้ำ
หาปลา
แย้มนั่งตัวเรามานั่งนี่นั่งข้างพ่อนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งรอก่อน แต่พ่อนั่งไหน
เดี๋ยวเข้าไป
ได้ควบแม่นบ่
ความเลย ผู้ใดคือบ่ปรับพื้นที่ดีหรือเปล่า
สองอย่างนี้ตัว
บรรยากาศ
พ่อว่าทำผลอุ้มพ่อ ห่วย เห็นบ่เอามาพี่
ให้ทางพี่น้องทางไกลดู ข้าวไหน
ปลาขาวปลาขาว
นั่นละปลาเนี่ยวัน
เปิด
มามา
ตั้งเงามันกินดูเหรอเด้
อันนี้ ในรอบหลายสิบปีเลยเด้จ้ะบ่ได้กินปลาขาว
มากขึ้นแล้วตำบัก
ตำบักแกงดีครับ
แล้วแซ่บครับ
โอ้ย
ตัวได้แพงที่แม่ว่ายามันยาได้ลูกแซ่บดอกก็ได้
รถ
เอาไว้ให้ลูกนี่เอาไว้ให้ลูกนี่นี่ลูกนี่เนื้ออย่าเป่าอย่าเป่า วันวันวัน จะมาเอาให้ลูกเอาให้ลูกหลาน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาแล้วครับเอฟซีทุกคนมา
ของแท้มาบ่นี่เอา พัก
ยังหอน
เอา ไปเอาหมองซื้ออยู่ไกลหรอกห้อง
ไก่เย็นบ่ร้อยน้ำ
บ่ได้มาหมองซื้ออยู่ไกล
ปลาตำแตงเพื่อสิกินน้ำนิ่งได้เนี่ย
สีมันหลอกตา
คนนู้นสิบ่ให้ทีนี้
ครับบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
โอ้ยอย่าเฝ้ากินเขาเว้ย
ไม่ได้เป็นหยามา
เขาไหม
เห็นมันแดง
หรือตอนเหรอเว้ย
กินตอนเหลนเด้อต้นมันสิบ่เบิด
บ่กินเขาเด้อ
จะกินเขาเด้อ
คัดดีว่ะ
ขอกอหกเนี่ย
สุดยอด
อย่างนั้น
ผู้ใดอยากมากก็
เอาหมันสี่ใส่มัน
โทรหาเสียบต่อนะครับผม
เตรียมยังไปทางนั้นเอากอง
โทรหาจักเดือนนึงครับ
ตำเอาเงินไปเขาแต่งงาน
กองเขามาทางนี้
เอามื้อนี้มาแบบว่า
นั่นล่ะเอานั่นลงมาพี่
มากินน้ำพ่อใหญ่แม่ตาพ่อหยาพ่อตาเนี่ยไม่แม่ตาเลย
พี่ทัศ ฝีมือทั้งนั้นเลยเนี่ย
ทราบประมง
มีตาเทพป่า
เจ็บปลาครับ
ขวดไหม
ปลาอย่างน้อยด้วยเอา
เอาเลยจ้ะเอาเลย
ปลาก็อิ่มกับบอก ปลา3-4ลำเขาเรียกเอา เอาไหมปลา
ตัวเล็กเล่นน้ำอีกไหมตัวเล็กอ่ะ
ไม่เค็ม เนี่ยมันเลยเหรอ
หมุดน้ำลงแล้วเนาะ
หมูโลกคือเก่าเหรอพ่อ
หินพวงเลยวะ
โอ้ขึ้นบ่ได้ว่ะ
บ่จะไปเลาะฟังดอกบาทกับหนอดแล้วก็เต็ม
เนี่ยครับเนี่ย กินเล่นกินได้ครับพวกไอ้กินเล่นนะครับจะกินดีครับ
กินเล่นครับกินเล่น
กินดีเสียบเรียบ
เป็นได้แสบบ่ เป็นได้คู่ไก่
แซ่บแห้ง
เฮ้ยของลูกเจ้านี่แม่ลืมข้าวลืมข้าว ตีบีของเขาไหม
ปลามีมาหั่ง
ชนแก้วชนแก้ว
หั่งคนมีปลาปะ
นี่เลยครับ
พูดน่ะกำลังติดรูดอยู่ในเรือเขาอีกเกิด2 ตัว 3 ตัว
ครับ
กินลงไป
กินได้เพิ่นก็มาสิไปหาอีกได้ครับเนี่ย
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าไห้เด้ หามเมาแล้วหลวงกูเขาทำผมเลยเหรอ
บ่มีเหลือป่าเขามองแม่ไง เขามัด
จะมีกวาง
วางเขาเขาวางหน่อย
อะไรลูกกับข้าวไหม
นะครับเอฟซีทุกคนมากินเขาข้างใต้หาด
เขามือเดี๋ยวเขามันเลี้ยงแล้วเนี่ย
ใช่ไหมครับนึกว่ามือแต่ไม่เล่นน้ำซี่ครับ เป็นเล่นแต่น้ำน้
ห่อนกับน้ำ <laughs> ห่อนกับเย็น
มันแสบพิษกับปลาหนองบ่
แซ่บครับแซ่บเดินกันอะไรครับ
เรียนเนาะ
มันโมเมนต์มาจะป่าซี่เด้ มันสดพร้อมไหมครับ
ส้มสด
แมน เคยกินอยู่หรอกเพราะว่าบ้านผมกับซี่อยู่นะแต่ว่านังว่าแมนนั่น ดินดึดๆมากินหน่อยอ่ะ
เริ่มมาเขา อัดมาขายเนาะ
ครับแมน
ตอนนี้จะฟังถามบอกว่าอะไร
ทำหมด
หรืออย่างเดียว
หรืออย่างเดียวได้ดอกเนี่ย
เป็นไดเนาะแซ่บบ่เนาะจ้ะ
เดี๋ยวตั้ง
บงรวดปากมุมบ่ำมุมบ่ำมุมบ่ำ
ปากว่าอะไรอยู่
นางเอกไหม
ดูสาวน้อย
ปากเหลี่ยมมง
ปากมุมบ่ำมุมบ่ำอยู่
บ่ได้กินอิ่มแล้วก็สิไปเล่นน้ำอีกบัดนี้
น้องอะไรนะ
แย้ม
น้องแย้ม
แย้มอ้าปาก
น้องยิ้ม
อุ้ย
สั่งอะไร
สั่งได้เบิกไว้เจียว
ผู้ใดกับบ้านปากเนาะ
ปากบ่ได้ช่วงนี้ปากบ่ค่อยวางเลย
ฟังทั้งนั้นเป็นได้แซ่บบ่จ้ะ
พอใหญ่พอดี
ขอเสียงแน่จ้า
ได้สิ่งได้แต่หัว ได้แต่ตา
แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ปานเฮาดอกเพิ่นได้กินดูกว่าเฮา
ว่าท่านนี่กินเนี่ยนี่ ท่านนี่กินเนี่ยนี่อย่าบอกกดดันไหม ซิมน้อยคู่ไก่นะครับเนาะ
แม่นครับ
คอซิวคู่ไก่จงไว้อย่างนั้น คอซิว
มันกินบ่ได้กระดูกนี่เห็นบ่นี่ สมกับเราวายลีนเห็นบ่กินตัวใหญ่ บ่มีกาก
กากไงมันก็จับ
โอ้โอ้อย่านะอย่านะ
ออกหยอก
อย่านะ
อย่าเข้ามาเลย
ไปก็สิ ลาพี่ลาน้องตอนนั้นกินอ่างหนาเพิ่นแล้ว
พอใหญ่มันก็สิพากันไปบ้าน
ไปว่านต่อ
จะบ้านตัวคือสิไปเมียเขียกับบ่รู้จัก บ่รู้คือกันแล้วนี่
เพิ่นทีมงานเข้มแข็งเฮา เพิ่นสิไปต่อซั่นว่า
เฮาก็สินั่งท่าเพิ่น
นั่งขาเพิ่นผมก็สิไปนำเพิ่นดูว่า
กองเชียร์
ครับก็สิลาพี่ลาน้องครับ
แต่ว่าให้ติดตามอีกพี่
ให้ติดตาม EP ต่อไป
แม่นพี่ต่อไป
ว่าสิรุ่นปลาตัวใหญ่บ่
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเฮาลุยกันต่อ
นะครับ
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับสุขุสุขคนล่ะความเจ็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีสำหรับผู้ใดเดินทางกันตลอดปลอดภัยสุขุสุขคนครับสำหรับผู้ใดเฮ็ดงานก็เจริญเจริญในหน้าที่การงาน ผู้ใดไปหาปลาเมื่อนี้ก็มานหมานเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับวันนี้อีสาน100%ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ